สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ZB Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกระบบขีปนาวุธพื้นสู่พื้นของกองทัพบกสหรัฐ ที่มีชื่อเสียง และถูกพูดถึงมากที่สุดตัวหนึ่งนั่นคือ ATACMS Army Tactical Missile System ถ้าคุณชอบคลิปแนวเทคโนโลยีการทหารยุทโธปกรณ์ และการวิเคราะห์ระบบอาวุธอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะคลิปนี้มีข้อมูลแน่น รวมทั้งภาพประกอบและสรุปแบบเข้าใจง่าย พร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มจากภาพรวมสั้นๆก่อน ATACMS เป็นระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่แบบลำกล้องยิงจากรถขับเคลื่อนด้วยการใช้ระบบยิงของ HIMARS High Mobility Artillery Rocket System หรือ เอ็ม สอง เจ็ด ศูนย์ MLRS Multiple Launch Rocket System เพื่อส่งหัวรบไปยังเป้าหมายระยะไกล ตั้งแต่การทำลายเป้าหมาย ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ไปจนถึงการสนับสนุนกำลังปฏิบัติการภาคพื้นดินจุดเด่นคือความสามารถยิงจากระยะไกลด้วยความแม่นยำสูงเมื่อใช้ระบบนำทางที่ทันสมัย ต่อมาให้เรามาดูประวัติศาสตร์และพัฒนาการของ ATACMS กันบ้าง ระบบนี้ถูกพัฒนาในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างปืนใหญ่อัตราจร และขีปนาวุธ ระยะไกลของกองทัพระบบแรก เริ่มถูกออกแบบมาให้ติดตั้งบนแพลตฟอร์ม MLRS และต่อมาสามารถใช้กับ HIMARS ที่เคลื่อนย้ายได้ดีขึ้น ทำให้การยิงเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และสามารถถอยหลบได้ทันที หลังยิงเพิ่มความอยู่รอดของหน่วยยิง พูดถึงโครงสร้างและส่วนประกอบหลัก ATACMS ประกอบด้วยตัวเรือนขีปนาวุธ ที่บรรจุหัวรบ และระบบนำทางระบบขับเคลื่อนเป็นเชื้อเพลิงแข็ง SOLID Fuel Motor ทำให้ไม่ต้องพะวงเรื่องระบบเชื้อเพลิงของเหลว และลดความซับซ้อนในการบำรุงรักษาระบบนำทางในรุ่นปัจจุบันมักเป็นการรวม GNSS เช่น GPS กับเซ็นเซอร์อื่นๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและป้องกันการถูกรบกวน นอกจากนี้ยังมีหัวรบหลากหลายชนิด ตั้งแต่หัวรบระเบิดแรงสูง ไปจนถึงหัวรบแบบแตกกระจาย ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายแบบกระจุกหรือยานพาหนะหลายคันได้พร้อมกัน มาดูสมรรถนะเชิงตัวเลขที่ควรรู้ ผมจะอธิบายแบบเข้าใจง่าย ไม่ลงรายละเอียดด้านเทคนิครุนแรงเกินไป ระยะยิงของ ATACMS แตกต่างกันไปตามรุ่น โดยบางรุ่นสามารถยิงไกลหลายร้อยกิโลเมตร ความเร็วการบินอยู่ในระดับยานพาหนะทิ้งเสียงต่ำถึงกลาง และด้วยระบบนำทางที่ดีทำให้ความคลาดเคลื่อนจากจุดหมาย เซต Circular Error Probable ถูกจำกัดให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้สำหรับการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ความสามารถนี้ทำให้ ATACMS เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการโจมตีจุดสำคัญของฝ่ายตรงข้าม เช่น สนามบินคลังอาวุธ หรือศูนย์บัญชาการ พูดถึงรุ่นต่างๆกันบ้างรุ่นแรกๆ ถูกพัฒนาเพื่อทดแทนระบบที่มีระยะสั้นกว่า และต่อมาได้มีการออกแบบรุ่นที่มีหัวรบ และระยะที่หลากหลายเช่น รุ่นที่เน้นหัวรบแตกกระจายสำหรับการทำลายคน และยานพาหนะจำนวนมากรุ่นที่มีหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับเจาะป้อมหรือสิ่งกีดขวาง และรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำสูง เพื่อโจมตีเป้าหมายเดี่ยว และมีความสำคัญสูง ความยืดหยุ่นของหัวรบ และระยะยิงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายกองทัพให้ความสนใจ ในด้านการใช้งานเชิงปฏิบัติการ ATACMS มักถูกใช้เป็นกำลังเสริม ในการเตรียมการโจมตี หรือการตอบโต้ที่ต้องการผลลัพธ์ชัดเจนและรวดเร็ว เช่นการกำจัดระบบป้องกันอากาศยานของศัตรูการทำลายค่ายบัญชาการ หรือการหยุดยั้งการเคลื่อนกำลังของฝ่ายตรงข้าม ด้วยการยิงจากระยะไกล และความรวดเร็วในการยิง ผู้ใช้งานสามารถลดความเสี่ยงต่อหน่วยยิง และยังสามารถทำงานรวมกับระบบข่าวกรองเพื่อกำหนดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ประเด็นที่ทุกคนมักสงสัยคือ ATACMS ปลอดภัย หรือไม่และมีข้อจำกัดอย่างไร คำตอบคือเหมือนกับระบบอาวุธใดๆ ATACMS มีทั้งจุดแข็งและข้อจำกัดจุดแข็งคือระยะยิงไกลความแม่นยำ และความสามารถในการยิงจากแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ข้อจำกัดหลักๆ คือราคาต่อหน่วยที่ค่อนข้างสูง ทำให้การใช้งานต้องเลือกเป้าหมายอย่างระมัดระวังนอกจากนี้การพึ่งพา GPS อาจทำให้ถูกรบกวนได้ในสภาพสงครามไซเบอร์หรือการรบกวนสัญญาณถ้ามีการรบกวนหนักๆความแม่นยำอาจลดลง ดังนั้นการผสมผสานกับการข่าวกรองและระบบนำทางเสริมจึงสำคัญ อีกมุมหนึ่งที่หลายคนพูดถึงคือเรื่องจริยธรรม และผลกระทบต่อพลเรือน เมื่อระบบมีหัวรบแตกกระจาย หรือมีแรงระเบิดสูงการเลือกใช้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อพลเรือนสูง เป็นเรื่องละเอียดอ่อนกองทัพ รวมทั้งผู้กำหนดนโยบายต้องคำนึงถึงกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎการทำสงคราม Laws of Armed Conflict เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ไม่จำเป็นต่อพลเรือน และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ สำหรับคนที่สนใจด้านเทคนิคมากขึ้น ขอพูดถึงการรวมกับระบบอื่นๆ ATACMS ทำงานได้ดีเมื่อรวมเข้ากับเครือข่ายต่อเนื่องเช่นระบบสั่งการและควบคุม ซี สอง ระบบข่าวกรองทางอิเล็กทรอนิกส์ UAV หรือดาวเทียมข่าวกรองข้อมูลจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ช่วยให้การเลือกเป้าหมายแม่นยำขึ้นลดโอกาสการผิดพลาด และเพิ่มโอกาสสำเร็จของภารกิจ ในยุคที่การรบเชื่อมโยงข้อมูล Network Centric Warfare กำลังเป็นมาตรฐานความสามารถนี้จึงมีความสำคัญมาก ตอนนี้มาดูตัวอย่างการใช้งานจริงที่หลายคนอาจเคยได้ยิน ผมจะไม่ลงรายละเอียดที่เป็นความลับทางทหารแต่จะอธิบายเชิงทั่วไป ในหลายการปฏิบัติการสมัยใหม่ ATACMS ถูกใช้งานเพื่อโจมตีเป้าหมายสำคัญเบื้อง หลังแนวหน้าศัตรูเช่น